เทรนด์ใหม่ เทรนด์ฮิต ตามติดเรื่องราวชีวิตวัยรุ่นในรายการทีนอัปเดต
มาอัปเดตเรื่องราวที่สองของวันนี้กันค่ะคุณผู้ฟังรายการ Teens Update อยากจะพาคุณผู้ฟังมาอัปเดตเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า กันหน่อยไม่ได้จะบอกเรื่องของสถานการณ์นะคุณผู้ฟังแต่พูดถึงเรื่องของการรับมือผู้ได้รับผลกระทบจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาได้ไปศึกษาแล้วก็พบว่าโรงพยาบาลสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่หนึ่ง สอง สาม แปด และปริมณฑลซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงจาก พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยก็มีเรื่องของประชาชนเข้ามารับการรักษาพยาบาลเป็นจำนวนมากค่ะดังนั้นใน สถานพยาบาลที่ฟ้าใสกล่าวไปก่อนหน้านี้เนี่ยเขาได้มีการจัดทำห้องปลอดฝุ่นหรือว่า Clean Room ขึ้นค่ะให้แก่กลุ่มเสี่ยงเนี่ยเขาได้มาเข้าพักเพื่อจะลดโอกาสสัมผัสกับมลพิษทางอากาศจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งเขาเนี่ยเตรียมห้อง Clean Room ไว้เนี่ยทั้งสิ้น สองพันห้าสิบสาม ห้องค่ะคุณผู้ฟังสามารถจะรองรับประชาชนกลุ่มเสี่ยงได้ราวๆ สามหมื่นสามพัน คนซึ่งกระจายอยู่ใน สามสิบ จังหวัดที่บอกไปค่ะคุณผู้ฟังซึ่งก็แบ่งออกเป็นโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปเนี่ยสี่สิบสองแห่งมีจำนวนหกร้อยหกสิบเอ็ดห้องโรงพยาบาลชุมชนอีกสองร้อยแปดสิบสามแห่งรวม หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง ห้องและก็ขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการอีกสองแห่งค่ะคุณผู้ฟังนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีห้องปลอดฝุ่นของหน่วยงานสังกัดกรมวิชาการค่ะซึ่งก็ได้แก่กรมการแพทย์กรมอนามัยและก็กรมสุขภาพจิตอีกจำนวนห้าร้อยเก้าห้องค่ะซึ่งห้องเหล่านี้ก็จะสามารถรองรับกลุ่มเสี่ยงได้อีกราวๆ หนึ่งหมื่นสองพัน คนซึ่งพี่น้องประชาชนกลุ่มเสี่ยงค่ะใครที่รู้ตัวว่าตัวเองเสี่ยงนะอยู่ในพื้นที่เขตสุขภาพที่หนึ่ง สอง สาม แปดและปริมณฑลซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในโซนของเอ่อภาคกลางภาคเหนืออย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ฟังคุณสามารถที่จะติดต่อเข้ารับบริการหรือว่าสอบถามรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับ Clean Room ได้ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านหรือว่าติดต่อไปที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่ก็ได้ค่ะคุณผู้ฟังใครที่มีญาติอยู่ในโซนภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานอย่างเงี้ยผู้ฟังสามารถจะกระจายข่าวนี้ไปบอกญาติๆได้เลยนะคะเพื่อที่เขาจะได้เข้ารับบริการในเรื่องของห้อง Clean Room หรือว่าห้องปลอดฝุ่นลดโอกาสในการสัมผัสกับมลพิษหรือว่าฝุ่นจาก พี เอ็ม สองจุดห้า